จัดเต็มแพทริเซีย กู๊ดสมกับสะใภ้เล็กหมื่นล้าน คนบันเทิงเตรียมตัวสละโสดอีกรายแล้วสำหรับนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ดหลังถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจ โน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์ที่ถูกขนานนามว่าเป็นไฮโซหมื่นล้านทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา โน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์เป็นลูกชายคนที่สองของครอบครัว และเป็นน้องชายของน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์สามีของซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังชมพู่อารยาเอฮาเกต ครอบครัวทำกิจการเกี่ยวกับอุปกรณ์แสงสว่างอันดับหนึ่งของประเทศไทย และมีอีกหลายบริษัทในเครือ ซึ่งปัจจุบันโน้ตวิเศษช่วยครอบครัวบริหารธุรกิจดังกล่าว และเป็นหนึ่งในหนุ่มไฟแรงมากความสามารถ โดยในวันที่ 24 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมาทั้งคู่ได้โพสต์ภาพโมเมนต์สวมแหวนขอแต่งงาน พร้อมกับแคปชั่นว่า The next chapter of our life 2 มิถุนายน 2022 ซึ่งมีเพื่อนในวงการบันเทิงและแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม และล่าสุดต้องบอกเลยว่าแทบจะไม่ค่อยได้เห็นลุคนี้เลยก็ว่าได้สำหรับนางเอกสาวสุดฮอตแพทริเซีย กู๊ดที่ล่าสุดขอสลัดภาพสาวสวยลูกครึ่งหน้าฝรั่ง มาถ่ายแฟชั่นชุดไทยประยุกต์ให้กับนิตยสาร โดยแพทริเซียได้สัมภาษณ์ทางนิตยสารว่า วันนี้แพทก็ได้มาถ่ายแบบกับฟีนาเล่อีกครั้งนะคะ ใส่ชุดไทยสวยๆงามๆถึง 9 ชุดเลยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณพี่ปลา พี่เก และพี่ๆทีมงานทุกคนที่ทำให้การถ่ายทำในวันนี้ สนุกสนานราบรื่นมากๆค่ะ จริงๆแพทเคยถ่ายขึ้นปกกับฟินาเล่ในชุดราตรีตอนแพทอายุ 16-17 ปีมาแล้ว แต่ครั้งนี้ถือว่าไม่มีใครเคยเห็นแพทในลุคนี้กับฟินาเล่แน่นอนค่ะ พอได้มาใส่ก็รู้สึกแบบว่าอยากเป็นเจ้าสาวมากๆค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะ รับรองว่าภาพสวยแน่นอน มาเช่าชุดกันเยอะๆนะคะ ยอมรับเลยว่าแพทริเซียใส่สะกดสายตามากจริงๆ สุดท้ายก็ได้เป็นเจ้าสาวจริงๆด้วยค่ะ